โอ้โหพี่น้องเช้านี้ ดูฮะ กลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยฮะ พุดสามสี นี่ ที่ สวน แฟลตห้านะของพี่วินิต เนี่ย แก ดูแลใส่ปุ๋ยแบบ ชวนชมเลยนะฮะ ปุ๋ยคอกแล้วก็ พวก ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะใส่เสริมเข้าไป ดอกสะพรั่ง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันนี้ มุมกาแฟในกลิ่นหอมฟุ้งเลยฮะเนี่ย ดู ดอก นี่เป็นดอกนี่พุดสามสี ดอกต้นเดียว มีดอกสามสี นะ แล้วมีกลิ่นหอมด้วยนะเป็นไม้มงคลด้วย ดอกพุดเนี่ย คนนิยมปลูกกัน แต่เดี๋ยวนี้หายาก มีหลายคนอยากจะได้นะอยากจะ ให้น้าเล็ก ตอนให้หน่อยแต่ว่า ไม่มีเวลา <laughs> ไม่ไม่ได้มีเวลาที่จะไป ตอนให้นะ หรือปลูกให้ เพราะว่ากลิ่นมันหอมนะหลายคนอยากได้เพราะดอกมันสวยฮะเนี่ย ทำเป็นทรงพุ่มแบบเนี้ย ตัดแต่งฮะ ดูฮะ ดอกบานแล้วก็บานหลายวันด้วยนะ บานให้ทั้งปีด้วยฮะนะ เว้นสักพักหนึ่งก็ออกดอกใหม่นะเจอฝนก็ออกดอกใหม่ เนี่ย เนี่ยช่วงนี้มันมันแล้งแล้วมาเจอฝนพอเจอฝนปุ๊บเนี่ย ดอกก็สะพรั่งขึ้นมาเลยนะ เนี่ยดู ความถี่ของดอกเขานะ ความพลูของเขา เห็นแล้วสุดยอดเลยฮะ มันสามสีหลายคนก็จะงงเอ๊ะมันสามสียังไง เนี่ยสีม่วง แล้วก็ พอ นั่นก็จะออกสีจางๆเหมือนสีชมพูนะฮะ แล้วก็ กลายเป็นสีขาว มองมาก็เป็นพุดสามสี สะพรั่งจริงๆนะดูแล้ว งามแล้วก็หอมนะ สามารถตัดแต่ง ได้ตามใจชอบนะอยากจะให้เป็นทรงพุ่ม หรือทรงอะไรก็แต่งได้ นะเพราะเป็นไม้ที่ถือว่า ตัดแต่งได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้เป็น พุ่มสูงด้วยนะ คือการขยายพันธุ์ของเขาก็ มีทั้ง ตอนกิ่ง นะปักชำแล้วก็ ขยายด้วยเมล็ดนะฮะ แล้วเล็กก็ บอกตรงไม่มีเวลาที่จะ ทำให้นะหลายคนอยากจะได้ นะ หาที่เขาขายตาม ท้องตลาดหรือตามร้านขายต้นไม้ต่างๆเนี่ยบางทีมันมันหายากนะ ก็ ส่งภาพมายั่วน้ำลายกันเฉยๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็มาจิบกาแฟชม ดอก พุดสามสีที่มันสวยๆนะ ที่มุมแฟลตห้าเนี่ยนี่ สวยจริงๆนะก็เก็บมาฝากกันนะ อ่ะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ